สวัสดีค่ะ
แล้วค่ะ
วันนี้มาพบกับสวนสุวรรณรัตน์กันอีกแล้วนะคะ
พอโต นะคะ
วันนี้เรามาตัดหญ้ากันค่ะ ตัดหญ้าคลุมดินให้ต้นส้มโอของเรากันนะคะ
นี่แปลงที่หัวไทรนะคะ เราเพิ่งมาลงปลูก
ก็หน้าร้อนแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาหญ้าที่เราตัดเนี่ยค่ะ มาคลุมดินให้ต้นส้มโอกันนะคะ
นี่เป็นกิ่งตอนนะคะ
ก็จะทำกันแบบนี้นะคะ ก็ ข้อดีของมันนะคะ ก็จะช่วยให้ดินมีความชื้นได้นานนะคะ จะทำให้น้ำในดินเนี่ยระเหยช้าลงค่ะ
กำลังโตค่ะ ติดหมดแล้วค่ะ
ก็จะทำให้ดิน
หมดสวนค่ะ
ร่วนซุยด้วยนะคะ
อันนี้เราตัดหญ้า
เราจะทำกันช่วงหน้าร้อนนี้ค่ะ ก็ช่วงหน้าฝนเราจะไม่ทำกันนะคะ
เป็นกิ่งตอนนะคะ
เพราะว่า
ส่วนมากจะเป็นกิ่ง
จะทำให้ โคนเป็นเชื้อรานะคะ โคนต้นส้มของเราเนี่ยเป็นเชื้อรา
ที่อำเภอหัวไทรนะคะ
ก็หน้าฝนจะทำให้แบบว่าเราจะทำให้ต้นโล่งๆค่ะ
เป็นแปลงของเราที่อำเภอหัวไทร
จะได้รับแสงเต็มที่นะคะ
แต่ก่อนเป็นสวนมะนาวนะคะ
ก็จะทำให้ดินแห้งเร็วด้วย การใส่ปุ๋ยของเรานะคะ
ปลูกมะนาว
ก็เราจะใส่เป็นเคมีสูตร 15 เสมอนะคะ
ไม่มีคนดูแล
แล้วก็
ก็เรามาทำใหม่เป็น
มีช่วงสลับ กันกับปุ๋ยคอกนะคะ
ปลูกส้มโอทับทิมสยาม
ปุ๋ยหมักค่ะ ก็บำรุงต้นจะได้โตเร็วนะคะ
ต้น
แล้วก็สมบูรณ์ใบเขียวสวยเลยค่ะ
รอตอน นะคะเป็นแล้วค่ะ
ก็ข้อดีของการตัดหญ้านะคะ
ตอนมาปลูกไม่มีใบเลยนะคะ
ก็คือ ป้องกันการซุกตัวของแมลงได้นะคะ
ไม่มีใบเลย
แล้วก็
ดูนะ
หญ้าก็มีประโยชน์ค่ะ เป็นปุ๋ยของเราได้นะคะ
ก็มีค่ะ ต้น
เราก็เอามาใช้ประโยชน์เป็นแบบนี้นะคะ
ถนน
ก็เราจะไม่ฉีดพ่นเป็นสารฆ่าหญ้านะคะ
ของเรา
มันไม่ดีค่ะ มันจะทำให้ระบบดินของเราไม่ดีค่ะ
ก็ตอนนี้เป็นต้นเสียบยอด
ก็เนี่ยค่ะ เราพามาชมกันที่แปลงหัวไทรนะคะวันนี้
มีอยู่ต้นหนึ่งต้นเสียบยอดโตแล้วค่ะต้นนี้ ปีนึงค่ะ ตอนที่เราเอามาปลูกอ่ะมันจะต้นใหญ่นะคะ ตอนที่เราทาบต้นมันจะใหญ่แล้วก็มันจะโตเร็วค่ะ ถ้ายอดเล็กมันก็ช้าหน่อยนะคะ ค่ะ นี่เป็นต้นเสียบยอดนะคะ ต้นนี้นะประมาณปีนึงค่ะ ก็นี่ก็เป็นเสียบยอดนะคะ มันจะมีไอ้พวกนี่ค่ะ เป็นหนอนชอนใบนะคะ ก็ที่นี่เราไม่ได้ดูแลทุกวันนะคะ อาทิตย์มาครั้งหนึ่งอาทิตย์ละครั้ง ไม่ทันหนอนค่ะ มันเป็นแปลงที่อำเภอหัวไทรของเราค่ะ ก็มันมีอีกแปลงหนึ่งอยู่ด้านนอก ถนนใหญ่นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันคลิปหน้าค่ะ ก็ไม่กี่ต้นนะคะ ในนี้ก็ประมาณ100ต้นได้ค่ะ เราปลูกห่างก็ประมาณ4เมตรค่ะ 4แล้วก็ปลูกสลับกันแบบนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่กว้าง ก็มีมะพร้าวแซมมะพร้าวน้ำหอมริมข้างนะคะ กิ่งตอนค่ะ อันนี้เป็นต้นเสียบยอดนะ ยอดมันตายค่ะ ก็เลยเอากิ่งตอนมาลง แล้วก็พอต้นโตสักนิดนะเราก็ค่อยทำทาบกิ่งค่ะ นะคะทำเป็นเสริมรากให้กันค่ะ ต้นนี้ก็เป็นเสียบยอดเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ข้อต่ออยู่ระหว่างนี้นะคะ ติดหมดแล้วค่ะ นี่เรารอโตอย่างเดียวนะคะ ก็เราใส่ปุ๋ย ตัวนี้เดือนละครั้งค่ะ เดือนละครั้งแล้วก็รดน้ำ อันนี้เป็นเสียบยอด ต้นนี้เป็นกิ่งตอนค่ะ จะมีหนอนลงหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ทุกวันที่นี่เรามาอาทิตย์ละครั้งหรือ10 วันครั้งนะคะ ก็จะมีจำพวกหนอนแมลงหน่อยค่ะ เนี่ยเวลาแตกมันจะแตกทุกข้อเลยนะคะ ทุกยอดเนี่ยมันแตกทั้งต้นเลย แล้วมันจะโต โต โตเร็วมาก
ก็วันนี้ทางสวนขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ติชมได้เลยค่ะ
นี่เป็นกิ่งตอนนะคะ
จะเอามาปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ